สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาสอนตัวเลขภาษารัสเซียนะคะเอ่อเลข สิบเอ็ด ถึงเลข ยี่สิบ กันนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ เราได้สอนเลข หนึ่ง ถึงเลข สิบ ไปแล้ว ครั้งนี้ก็จะมาต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วเลยความรู้มันจะต่อกันนิดนึงนะคะ โดยที่เราจะเริ่มจากการเขียน หนึ่ง ถึง สิบ ในภาษารัสเซียก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อเป็นเหมือนคล้ายๆคำท้ายเข้าไป ซึ่งมันจะทำให้เลขหนึ่งกลายเป็นเลข สิบเอ็ด ค่ะ เลขสองกลายเป็นเลข สิบสอง สามกลายเป็น สิบสาม สี่กลายเป็น สิบสี่ ห้ากลายเป็น สิบห้า หกกลายเป็น สิบหก แบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลองเขียนดูเลย ก็จะเป็น หนึ่ง ในภาษารัสเซียนะคะ ก็คือ один นะคะ один นะคะ ก็สองนะคะ เป็น два นะคะ d v a นะคะ สามนะคะ เป็น เขียนเลยด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สามนะคะ เป็น три นะคะ ก็ т r i ได้เลยนะคะ สี่ четыре นะคะ четыре นะคะ ห้านะคะ пять นะคะ пять หกนะคะ шесть เจ็ดนะคะ семь นะคะ семь แปด восемь นะคะ แปดก็คือเจ็ดที่มี во อยู่ข้างหน้าค่ะ восемь อย่างนี้เลยนะคะ เก้านะคะ девять นะคะ เน้นเสียงที่ตัว d นะคะ เป็น d นะคะ ขอโทษนะคะ พอดี เอ่อ ตัว D ภาษารัสเซียจะเป็นตัว G ใน เป็นตัวอักษร G ในภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เขียนผิด นี่นะคะ девять นะคะ แล้วก็สิบเป็น десять นะคะ สิบเป็น десять แบบนี้นะคะ ซึ่งพอเป็นคำว่า สิบเอ็ด ปุ๊บ ก็แค่เติมคำ เอ่อ คำว่า надцать ต่อไปข้างหลัง เอ่อ เลขเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็น один แล้วก็ต่อด้วย надцать นะคะ ก็จะเป็น над นี่นะคะ แล้วก็ сад ขอโทษค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็น สิบเอ็ด สิบสอง ก็จะเป็นจาก R นะคะ เปลี่ยนเป็น E แทนนะคะ จะเป็น двен แล้วก็ надцать เหมือนกันเลยนะคะ надцать Три ก็แค่เติม надцать ต่อไปเลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร เป็น три แล้วก็ на двадцать นี้เลยนะคะ Четыре ตัด ры ออกนะคะ แล้วก็เติม надцать เข้าไปค่ะ ก็เป็น четыре на д ก็ сать อย่างนี้นะคะ Пять นะคะ ตัดตัว мягкий знак ออกนะคะ ก็จะเป็น пять แล้วก็ надцать ต่อเลยนะคะ นี้นะคะ Шесть เหมือนกันนะคะ เหมือน пять นะคะ ตัด мягкий знак ออกนะคะ เติม надцать เข้าไปข้างหลังค่ะ Надцать Семь เหมือนกันนะคะ ตัด мягкий знак ออก เติม надцать เข้าไปข้างหลังค่ะ Сать Восемь เช่นเดียวกันค่ะ ตัด мягкий знак ออก เติม надцать เข้าไปข้างหลังค่ะ ก็ девять นะคะ เหมือนกันเลย мягкий знак อยู่ข้างหลังสุด ก็ตัดออกนะคะ แล้วก็เติม надцать นะคะ แล้วก็คำว่า десять นะคะ เอ่อ จะไม่มี десять надцать อย่างนี้จะไม่มีนะคะ จะเปลี่ยนคำนะคะ десять จะกลายเป็น двадцать ซึ่งแปลว่าเอ่อ twenty นะคะ ก็เอ่อสองคือ два ใช่ไหมคะ เอ่อยี่สิบก็คือเป็น двадцать นะคะ จะเขียนว่า двадцать ไปเลย ยี่สิบ เท่ากับ д в а д แล้วก็ сать นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านะคะ แล้วก็ยี่สิบนะคะ ประมาณนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าจำเลขหนึ่งถึงเลขสิบได้ ก็แค่เติมคำว่า надцать เข้าไปข้างหลังนะคะ โดยคำว่า надцать นะคะ เขียนอย่างนี้นะคะ N นี่ค่ะ ตัว N นะคะ ภาษารัสเซีย A นะคะ หนึ่ง R D นะคะ แล้วก็ T นะคะ แล้วก็ R T นะคะ แล้วก็ мягкий знак นะคะ นี่คือคำว่า надцать นะคะ คำว่า надцать จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ตัวเลขภาษารัสเซีย สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ไม่ยากค่ะ ถ้าเกิดว่าจำหนึ่งถึงสิบได้แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวลองอ่านให้ฟังอีกทีนะคะ ว่าออกเสียงยังไงนะคะ การเน้นเสียงนะคะ ก็จะเน้นตามนี้เลยนะคะ จะเป็น одиннадцать อย่างนี้นะคะ двенадцать тринадцать четырнадцать นะคะ пятнадцать นะคะ шестнадцать นะคะ семнадцать восемнадцать Девятнадцать แล้วก็ двадцать นะคะ двадцать นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ